มรดกโลกนะเอาทีนี้เกี่ยวกับหลักศิลาจารึกหรือลายสือไทยหรือคุณค่าของภาษาไทยตรงนี้สำคัญมากๆนอกจาก คุณค่าของพระพุทธศาสนาที่เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ครูพูดบ่อยๆก็คือเรื่องของลายสือไทยพัฒนามาเป็นภาษาไทยตรงนี้ นักเรียนลองย้อนกลับไปถ้านักเรียนไม่มีภาษาไทยเป็นของตัวเอง นักเรียนจะใช้ภาษาอะไร นะ นักเรียนรู้สึกยังไงกับภาษาไทย ภูมิใจมากๆนะเหมือนเหมือนเหมือนเรามี <laughs> เหมือนเรามีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่งเราไม่ต้องยืมของคนอื่นมาไหนนักเรียนมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วภูมิใจมาก ของตัวเองที่มีเป็นสมบัติของตัวเองมีไหม มีดินสอเป็นของตัวเอง เอาสมบัติที่มีค่าเอามีค่าหน่อย ไม่ใช่เกี่ยวกับตัวของเรานักเรียนมีสมบัติอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหม เสื้อผ้าอ๋อเนี่ยมีเสื้อผ้าไม่ต้องไปยืมเสื้อของคนอื่นมาใช้ ภูมิใจ อ่าผ้าเช็ดตัวมีอุปกรณ์อะไรของเรานี่นะจะภูมิใจถูกไหม อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันถ้าเรามีมีของเราเป็นของตัวเองมีบ้านเป็นของตัวเอง มีแมวเป็นของตัวเองนี่มีไหม มีสมุดธนาคารที่มีเงินฝากเยอะๆเป็นของตัวเอง ภูมิใจไหมภูมิใจอ๋อภูมิใจอันนั้นมันแค่เล็กๆอันนี้ระดับยิ่งใหญ่มากคือภาษาไทยภาษาไทยทำให้เกิดอะไรบ้าง อันแรกคือเป็นเอกลักษณ์ หนึ่งเดียวเป็นเอกลักษณ์ไทยถูกไหม ถูกนะ คำว่าเอกลักษณ์นี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเดียว ใครจะเก่งเรื่องภาษาไทยถ้าคนไทยไม่มีแล้วเพราะมันเป็นภาษาของเรา หรือจะให้ชาวต่างชาติออกมาสอนภาษาไทยพวกเราดีไหม อายมากเลยถ้าอย่างนั้นนะเราเป็นคนไทยเราต้องพยายามที่จะพูดจะเขียนจะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเพราะมันเป็นตัวเป็นตนเป็นเอกลักษณ์ของเราที่เราควรรักษาไว้ตอนนี้เข้าสู่อะไรนะประชาคมอาเซียนจะเข้าไปสู่อาเซียนเขาจะใช้ภาษาอะไรกันคะ ภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่นักเรียนเรียนภาษาอังกฤษแต่นักเรียนต้องไม่ลืมอะไรคะ ภาษาไทยต้องฝึกเอาไว้นะชวนเพื่อนต่างชาติเข้ามาเรียนภาษาไทยด้วยภาษาไทยสนุก เรียนง่ายออกเสียงเพราะนะ อ้าว คุณค่าก็คือเป็นเอกลักษณ์มีตัวหนังสือเป็นของตัวเองคราวที่แล้วให้เขียนไปหรือยังตัวหนังสือเขียนแล้วนะ เขียนแล้วเอาต่อไป เมื่อเรามีภาษาเราก็มีการสร้างสรรค์งานเขียน อย่างเช่นสมัยสุโขทัยงานเขียนที่สำคัญที่เป็นวรรณคดีคืออะไร ไตรภูมิพระร่วงลืมหรือยัง ไตรภูมิพระร่วงมีในสมัยใครคะ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระมหาธรรมราชาลิไทย ไตรภูมิพระร่วงนะสามภพสามโลกนั่นน่ะเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเล่มนั้นถือเป็นวรรณคดีเล่มแรกของไทย เมื่อยหรือยังคะ เอายังไม่เมื่อยยังไม่เมื่อย เอาละอันนี้คือคุณค่า ทีนี้ลองไปดูอันนี้บ้าง ตอนนี้ครูทบทวนให้อยู่อ่ะกลับไปนั่งที่เดิม เดี๋ยวครูจะเรียกชุดใหม่มาแทน คราวนี้จะไม่ให้ยืนแบบธรรมดาแล้ว ศิลปะสมัยสุโขทัย นะคะเอานักเรียนเขียนหัวข้อนี้ไป อะไรเป็นศิลปะ เรียนวิชาศิลปะไหม ไปเรียนอะไรบ้างศิลปะ วาดภาพเขียน ได้แต่วาดใช่ไหม พ่นสีเป่าสีอะไรของนักเรียนนะแกะมีไหม แกะดินน้ำมันแกะอะไรพวกนี้ใช่ไหมอ่าแกะ ไม้อะไรอย่างนี้นะศิลปะนะ ตกลงศิลปะนึกออกหรือยังเคยบอกไปแล้วว่าศิลปกรรมหรือ มันรวมอะไรบ้าง รวมอะไรบ้างสิ่งก่อสร้าง สถาปัตยกรรมจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรมคือก่อสร้างแบบเจดีย์ ประติมากรรมคือรูปปั้น ที่มองเห็นใช่ป่ะ ประติมากรรมคือรูปปั้นที่มองเห็นที่เป็นปั้นๆแกะๆนั่นน่ะประติมากรรม ถ้าเป็นปราสาทราชวังเจดีย์แบบนั้นเขาเรียกสถาปัตยกรรมถ้าปั้นแบบพ่อขุนรามคำแหงน่ะเป็นประติมากรรม แต่ถ้าเป็นรูปวาด เขียนข้างฝาจิตรกรรมฝาผนังเขาเรียกอะไรคะจิตรกรรมงานเขียนงานวาด อ่ะแล้วถ้าเป็นหนังสือไตรภูมิพระร่วงเขาเรียกอะไรคะ งานเขียนหนังสือเขาเรียกอะไรคะอะไรกรรมกรรม วรรณกรรมวรรณกรรมงานเขียน เออมีกรรมหมดเลยกรรมก็คือการกระทำ อ่าอันแรก ตกลงจำได้ไหมคะ อ้าวหนึ่งเขียนลงไปมีความภาคภูมิใจในชาติของตน ภูมิอกภูมิใจอย่างน้อย ก็ภูมิใจแทนชาวสุโขทัย ที่ได้เป็นคนสุโขทัยอยู่ในดินแดนแห่งความสุข อืม อืม มีความภาคภูมิใจ ในชาติของตน ภูมิใจที่เกิดมาอยู่บนบนผืนแผ่นดินไทยมีกรุงสุโขทัยมีกรุงศรีอยุธยามีกรุงรัตนโกสินทร์นะ ย้อนไปกรุงไหนเราก็อยู่ในกรุงนั้นแหละถูกไหม เออไม่ใช่เร่ร่อนพเนจร ถูกไหมเอ่ย อันนี้ย้อนไปกี่ปีกรุงสุโขทัยย้อนไปกี่ปีคะ เจ็ดร้อยกว่าปีแล้วเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วนะ เจ็ดร้อยกว่าปีเราไม่ได้เร่ร่อนอยู่บนภูเขาไม่ได้เร่ร่อนอยู่บนอวกาศหรือไม่ได้เร่เร่ร่อนกลางทะเลทรายเรามีที่อยู่อาศัยถูกไหมคะเพราะนั้นเราต้องภูมิใจ เหมือนเด็กๆมีบ้านหลังใหญ่อยู่ภูมิใจไหมคะ ภูมิใจไหม บ้านของตัวเองมีที่ดินเป็นของตัวเองภูมิใจไหม ภูมิใจ มีที่อยู่ของตัวเองมีสมบัติมีที่อยู่อาศัยของปู่ย่าตายายอยู่ภูมิใจมากไม่ได้ไปเช่าบ้านอยู่ไกลๆแล้วเขาก็ไล่มาเรื่อยๆเขาจะเอาที่ดินไปสร้างห้างสรรพสินค้าเขาก็ไล่เรามาไปอยู่ข้างทางรถไฟ รางรถไฟก็ไล่เรามาเออไปอยู่ไหนแล้วไปหาบ้านเช่าย้ายไปเรื่อยๆแบบนั้นแบบเร่ร่อนภูมิใจไหมคะไม่ภูมิใจเพราะฉะนั้นถ้าเรามีที่อยู่อาศัยมี ประวัติศาสตร์อันแบบยาวนานแบบนี้เราก็จะภูมิใจมาก มีดวงดาวอ้าวเขียนข้อที่สองเป็นมรดกโลกมรดกทางวัฒนธรรม เป็นมรดกโลกเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ง่ายๆมรดกทางวัฒนธรรมอย่างเช่นเรามีภาษาใช้เพราะมันเริ่มที่นี่ เรามีพระพุทธรูปปางลีลาที่สวยงาม เรามีประเพณีลอยกระทง ใช่ไหมคะ เรามีศาสนาที่เรียกว่าพุทธศาสนา เอามาใช้ในชีวิตประจำวันจนทุกวันนี้ อันนี้ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมซึ่งเราก็ไม่รู้ละมายังไงก็ไม่รู้ก็ย้อนกลับไปแบบนี้แหละ นะเด็กๆก็จะรู้ที่มาที่ไปโอ้มันเกิดขึ้นของไทยเรานี่เองเป็นมรดกของเราก็ ดีมากน่าภูมิใจต่อไป ต่อไป เป็นศิลปะที่งดงาม เด็กๆมองแล้วงามไหมคะ งามมาก ภูมิใจ นะ เป็นศิลปะที่งดงาม เอ่ออันนี้ไม่ใช่ลิเกเป็นอะไรคะเป็นโขน นะเป็นโขนตรงนั้นเป็นอะไรเป็นตู้อะไรคะ น่าจะเป็นตู้ลายรดน้ำหรือตู้อะไรสักอย่างเนี่ยเขาเขามีชื่อด้วยแบบนี้เขามีชื่อด้วยตู้ที่สวยงามแบบนี้นะ เออมีเทวดารักษาด้วยเนี่ย อาจจะเป็นตู้พระไตรปิฎกหรืออาจจะเป็นบานประตูอะไรสักอย่างหนึ่งนะตรงนี้งดงามมาก ก็ ไม่ค่ะไม่มีเอาต่อไป ต่อไปข้อที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อที่เท่าไหร่ อ่ามีเอกลักษณ์ของตนเอง อันนี้คือคุณค่าศิลปะในสมัยสุโขทัย นะคะมีทั้งหมดกี่ข้อ มีข้อไหนที่ไม่เข้าใจบ้าง มีไหม อันแรกคือมีความภาคภูมิใจถูกไหมคะคุณครูบอกว่าเมื่อย้อนอดีตไปเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราก็มีที่มาที่ไปเราไม่ใช่คนเร่ร่อนถูกไหมคะ ประวัติศาสตร์ของเราน่าภาคภูมิใจอันที่สองเป็นมรดกโลกแล้วก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมไม่ใช่อะไรอะไรก็เป็นมรดกโลกได้ มันต้องเข้าเกณฑ์มีคุณลักษณะที่โดดเด่น นะคะอย่างเช่นคำว่ามรดกโลกเนี่ยมันมีมรดกทางธรรมชาติกับสิ่งที่เราสร้างขึ้น แต่ของกรุงสุโขทัยเนี่ยเป็นมรดกที่เราสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นแล้วก็บ่งบอกความเป็นมาของของคนในชาติก็คือบอกความเป็นมาของคนไทยนั่นเอง นะ อ้าว ตรงนี้อันนี้คือข้อสุดท้ายคือเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เรามีความอ่อนช้อยงดงามนะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ตรงนี้พอจะเข้าใจไหมคะ อ่าเข้าใจ อ่าสุดท้ายถามเด็กๆดีกว่าฝั่งนู้น อ่ะ เอาไมค์ไปให้เพื่อนตั้งแต่รุ่งอรุณเลย ให้พูดเกี่ยวกับสุโขทัยหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวนะใจเย็น เรียนมาหลายชั่วโมงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยรุ่งอรุณที่รุ่งอรุณพอจะได้ความรู้มีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเรื่อง ที่รุ่งอรุณรู้จากการเรียน